ต่อไปนะครับเราจะมาพูด กันในเรื่องของผลคูณเชิงสเกลาร์นะครับผลคูณเชิงสเกลาร์ ของเวกเตอร์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเข้ามาในเรื่องของ การเอาเวกเตอร์นะครับมา operate กันนะครับ แล้วผลที่ได้เป็นอย่างไร นะครับ ตัวแรกที่เราจะพูดถึงก็คือผลคูณเชิงสเกลาร์ เรามาดูนิยามกันก่อนนะครับ ว่านิยามของผลคูณเชิงสเกลาร์ของเวกเตอร์คืออะไรสมมุติให้เวกเตอร์ A นะครับ เขียนแทนด้วยลำดับของ3จำนวนจริง a1 a2 a3 นะครับ a1 ก็เป็นองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน x นะครับ a2 ก็เป็นองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน y และ a3 ก็เป็นองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน z นะครับ เวกเตอร์ b นะครับเขียนแทนด้วยลำดับของ3จำนวนจริง b1 b2 b3 นะครับทั้งคู่เป็นเวกเตอร์ในปริภูมิ3มิตินะครับ นิยามของผลคูณเชิงสเกลาร์นะครับของ2เวกเตอร์ก็คือ ผลคูณเชิงสเกลาร์ของเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B สามารถเขียนแทนได้ด้วย A b อย่างนี้นะครับเวกเตอร์ A vector B แบบนี้นะครับเราเรียกจุดสีดำๆนี้นะครับว่า dot นะครับ dot นะฮะ โดยเราสามารถคำนวณผลคูณเชิงสเกลาร์ได้จาก นะครับเอาองค์ประกอบของเวกเตอร์ ในแต่ละแกนมาคูณกันแบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น องค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน x ของเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B ใช่ไหมครับมาคูณกัน แล้วก็บวกด้วยองค์ประกอบของเวกเตอร์ตามแนวแกน y และ z นะครับ ที่มันคูณกันแล้วนะครับ ก็จะได้คำตอบออกมาสามารถเขียนสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้แบบนี้นะครับ ได้แบบนี้ดังนั้นเนี่ย นักศึกษาจะเห็นนะครับว่า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับจากผลคูณเชิงสเกลาร์ของเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B นั้น นะครับ จะเป็น จำนวน1จำนวนนะครับจำนวนเดียวหรือจำนวนจริงนะครับจะเป็นจำนวนจริงนั่นเองนะครับโน้ตไว้สักนิดนึงนะครับ ผล คูณ เชิง สเกลาร์นะครับ จะได้ ผลลัพธ์ เป็นจำนวนจริงนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นได้ทั้งบวกทั้งลบทั้งศูนย์นะครับเป็นได้หมดนะครับเป็นได้หมด ครับ อันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับผลคูณเชิงสเกลาร์เนี่ยนะครับภาษาอังกฤษนะครับเขียนแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า scalar product Scalar product แต่ว่าเนื่องจากนักศึกษาจะเห็นว่า มันจะมีเครื่องหมาย dot นะครับที่เขาใช้ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ย ตำราบางเล่มนะครับเขาก็จะเรียกมันว่า dot product นะครับ dot product ก็ไม่ต้องตกใจนะครับตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นนิยามของผลคูณเชิงสเกลาร์นะครับ ต้องจำให้ได้นะครับสูตรนี้นะครับ จำให้ได้นะครับสำคัญมากนะครับ สามารถประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับก็จะพูดถึง สมบัติของผลคูณเชิงสเกลาร์นะครับที่สำคัญนะครับมีอะไรบ้างลองดูนะครับ เขาบอกว่าถ้าเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B และเวกเตอร์ C นะครับเป็นเวกเตอร์ในปริภูมิ3มิติแล้วนะครับ และ K เป็นสเกลาร์นะครับหรือจำนวนจริงนะครับก็จะได้ว่า A นะครับเวกเตอร์ A dot กับเวกเตอร์ B นะครับจะเท่ากับเวกเตอร์ B dot กับเวกเตอร์ A นะครับ อันนี้ไม่ยากใช่ไหมครับสมบัติการสลับที่นะครับนักศึกษาสามารถพิสูจน์ได้นะครับโดยใช้สูตรนี้นะครับลองพิสูจน์ดูนะครับ ลองเอาไปพิสูจน์ดูนะครับ มันก็จะได้ใช่ไหมครับว่า เอา A มา dot B หรือเอา B มา dot A มันก็คือการสลับที่กันนะครับ ของ A1 B1 A2 B2 เนี่ยนะครับ A3 B3 เนี่ยนะครับ สลับที่กันผลที่ได้จากการคูณเนี่ยนะครับ มันก็จะต้องได้เท่ากันอยู่แล้วนะครับง่ายๆนะครับคุณสมบัติแรกนะครับ คุณสมบัติที่2นะครับ ถ้าคุณเอาเวกเตอร์ A ไป dot กับเวกเตอร์ B บวกเวกเตอร์ C เนี่ยนะครับ มันจะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ A นะครับ dot กับเวกเตอร์ B แล้วก็ไปบวกกับเวกเตอร์ A dot กับเวกเตอร์ C นะครับเป็นคุณสมบัตินะครับการกระจายใช่ไหมครับ ก็ถ้าจะกระจายเข้าไปก็ต้องเอา A ไป dot กับ B ก่อนนะครับแล้วก็ไปบวก A dot กับ C นะครับ อันที่3นี่นะครับมักจะผิดกันนะครับ ถ้าเอา นะครับจำนวนจริง k นะครับไปคูณกับ a dot b แล้วเนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากับ k คูณเวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b หรือ a คูณ k dot เวกเตอร์ b นะครับ จะสังเกตเห็นว่า k เนี่ยนะครับไปคูณกับเวกเตอร์ใดเวกเตอร์หนึ่งเท่านั้นนะครับ จะไม่เท่ากับนะครับไม่เท่ากับ k นะครับ a dot kb อย่างนี้ไม่ได้นะครับอย่างนี้ผิดเลยนะครับอย่างนี้ผิดเลยนะครับ คุณสมบัติข้อที่4นะครับเขาบอกว่าถ้า a ไม่ใช่เวกเตอร์0แล้วนะครับถ้า a ไม่ใช่เวกเตอร์0แล้วนะครับ เราจะได้ว่า a dot กับ a นะครับ มีค่ามากกว่า0อันนี้มันก็แน่นอนใช่ไหมครับ มันก็แน่นอนนะครับ a dot a ใช่ไหมครับ เราก็จะได้ว่า a 1ยกกำลัง2บวก a 2ยกกำลัง2บวก a 3ยกกำลัง3นั่นเองใช่ไหมครับ ซึ่ง ค่าที่ได้ตรงนี้เนี่ยนะครับถ้า a 1 a 2 a 3มันไม่ใช่0มันก็ต้องมีค่ามากกว่า0อยู่แล้วนะครับเพราะมันยกกำลัง2บวกกันนั่นเอง และ ขนาดของเวกเตอร์ a นะครับขนาดของเวกเตอร์ a จะเท่ากับ a dot a นะครับขนาดของเวกเตอร์ a ยกกำลัง2นะครับจะเท่ากับ a dot a นะครับ ลองพิสูจน์ดูง่ายๆนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้า เวกเตอร์ a เป็นเวกเตอร์0นะครับ a dot a จะได้เท่ากับ0นะครับจะได้เท่ากับ0นะครับ0คูณอะไรก็ได้0ใช่ไหมครับอันนี้0คูณ0ยังไงก็ได้0นะครับ ลองไปพิสูจน์ดูนะครับ และ ขนาดของเวกเตอร์ a เท่ากับ0ก็แน่นอนใช่ไหมครับเพราะ a มันเป็นเวกเตอร์0คูณ ขนาดของมันก็ต้องเท่ากับ0อยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นคุณสมบัติใน4ข้อแรกนะครับลองไปพิสูจน์ดูนะครับ พิสูจน์ได้ไม่ยากใช่ไหมครับ มาดูคุณสมบัติข้อที่5นะครับคุณสมบัติข้อที่5ข้อนี้นี่ เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมากนะครับคุณสมบัติที่สำคัญมากนะครับ เขาบอกว่าถ้าเวกเตอร์ A ไม่เท่ากับเวกเตอร์0และเวกเตอร์ B ไม่เท่ากับเวกเตอร์0นะครับ มุมระหว่างเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B เนี่ยนะครับสามารถหาได้จากสมการนี้นะครับสมการนี้ นี่เป็นสมการที่สำคัญมากนะครับสมการนี้ ดอกจันไว้เลยนะครับ สำคัญยังไงนะครับเพราะว่าสมการนี้จะทำให้คุณสามารถหามุมเซตาเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นมุมระหว่างเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B นะครับได้นะครับทำให้คุณสามารถหามุม ตรงนี้ได้นะครับซึ่งสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ คราวนี้ นะครับคราวนี้ เนื่องจาก cos เซตาใช่ไหมครับ คุณเอา a มา dot กับ b เนี่ยคุณก็จะได้ ค่าคงที่มาค่าหนึ่งใช่ไหมครับหารด้วยขนาดเวกเตอร์ a และเวกเตอร์ b เนี่ยก็เป็นค่าคงที่อยู่แล้วนะครับ เนื่องจาก cos เซตาเนี่ยนะครับคุณก็จะสามารถหาได้จากสมการตัวนี้เลยนะครับย้ายข้างธรรมดาไม่มีอะไรนะครับ ย้ายข้างธรรมดาไม่มีอะไร ครับ และมุมเซตาหายังไงนะครับ มุมเซตาก็จะเท่ากับ arc cos นะครับ arc cos ของเวกเตอร์ a dot เวกเตอร์ b นะครับ หารด้วยขนาด ของเวกเตอร์ a นะครับคูณด้วยขนาดของเวกเตอร์ b นะครับ นี่เซตาก็หาได้จากสมการนี้เลยนะครับ a b ก็ค่าคงที่ใช่ไหมครับขนาดของเวกเตอร์ a และขนาดของเวกเตอร์ b นะครับก็เป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งนะครับ หา arc cos ออกมานะครับได้มุมนะครับ ง่ายๆนะครับ คราวนี้เนี่ยนะครับ เนื่องจากนะครับ เรา รู้นะครับว่า cos เซตา จะเป็น0นะครับ cos เซตาจะเป็น0ก็ต่อเมื่อ นะครับก็ต่อเมื่อเซตาเท่ากับพายส่วน2หรือคือมุม90องศานั่นเองใช่ไหมครับ cos 90นะครับ เท่ากับ0นะ ดังนั้นนะครับ เวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B จะตั้งฉากกันนะครับก็ต่อเมื่อ a b เท่ากับ0ใช่ไหมครับถ้าคุณ พิจารณาจากสมการนี้นะครับ ถ้า a dot กับ b นะครับ สองตัวนี้มัน dot กันแล้วมันเท่ากับ0แล้วเนี่ยนะครับ cos เซตามันก็เท่ากับ0นั่นเอง นะครับก็แสดงว่าเวกเตอร์ทั้งสองทำมุม90ต่อกัน นะฮะอันนี้ก็ นะครับเป็นเอาไปใช้หามุมระหว่าง เวกเตอร์ก็ได้นะครับเอาไว้เช็คก็ได้ว่าเวกเตอร์2ตัวนี้มันตั้งฉากกันไหมนะครับหรือเอาไป หาเวกเตอร์ที่ทำมุมตั้งฉากก็ได้นะครับอันนี้มีการประยุกต์ใช้ในเรื่องของเวกเตอร์เนี่ยเยอะมากนะครับสมการนี้นี่นักศึกษาจะต้องทำความรู้ทำความเข้าใจให้ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างกันนะครับสำหรับคุณสมบัติในข้อนี้ นะครับในตัวอย่างที่ 1.4 นะครับ โจทย์เขากำหนดเวกเตอร์ A นะครับเท่ากับลำดับของ3จำนวนจริง1 2 3นะครับเวกเตอร์ B นะครับเท่ากับลำดับของ3จำนวนจริง2 -1 -2 นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสำหรับเวกเตอร์ A ใช่ไหมครับคุณก็จะสามารถหาเวกเตอร์ได้นะครับ1 2 3ใช่ไหมครับวัดมาตามแกน x เท่ากับ1ใช่ไหมครับ วัดมาตามแกน y เท่ากับ2ใช่ไหมครับ แล้วก็ลากขนานแกน z ขึ้นไป3หน่วยนะครับ นี่ได้เวกเตอร์ A นะครับ ได้เวกเตอร์ A ออกมานะครับ และนะครับสำหรับเวกเตอร์ b นะครับสำหรับเวกเตอร์ b 2 -1 2นะครับ คุณก็วัดมาตามแกน x นะครับ2หน่วยครับ วัดมาตาม แกน y -1 หน่วยนะครับ ลากตามแกน z ลงมา-2หน่วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ก็ได้เวกเตอร์ b ได้เวกเตอร์ b ออก อย่างนี้นะครับเวกเตอร์ b นะครับ โจทย์ก็ให้คุณหาอะไรนะครับ สิ่งที่โจทย์ต้องการรู้ก็คือนะครับ จงหามุมระหว่างเวกเตอร์ A และเวกเตอร์ B นะครับก็คือมุมนี้นั่นเองนะครับ มุมนี้นะครับ เซตาเนี่ยนะครับ เซตา ม่วงเนี่ยนะครับ เท่ากับเท่าไหร่ ก็มาดูกันนะครับจากสูตรเนี่ยนะครับ cos เซตาเท่ากับ a b นะครับ หารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a และเวกเตอร์ b นะครับสูตรนี้ต้องจำให้ขึ้นใจเลยนะครับ สำคัญมากนะครับดังนั้นนะครับนักศึกษาก็แทนเวกเตอร์ a และเวกเตอร์ b เข้าไปนะครับ ในสูตรนี้นะครับเวกเตอร์ a ก็ลำดับของ3จำนวนจริง1 2 3ใช่ไหมครับ เวกเตอร์ b ก็2 ลบ 1 ลบ 2นะครับ และหารด้วยขนาดของเวกเตอร์ a ขนาดของเวกเตอร์ a ก็ เอาองค์ประกอบของเวกเตอร์นะครับ x ตามแนวแกน x y z มายกกำลังสองบวกกันนะครับยกกำลังสองบวกกัน เวกเตอร์ b ก็เช่นกันนะครับก็เอา2ยกกำลังสองลบ1ลบ2ยกกำลังสองนะครับบวกกันถอด square root นะครับแล้วก็เอามาจับคูณกันนะครับมาจับคูณกัน นะครับ ส่วน การ dot เวกเตอร์นะครับก็ง่ายๆใช่ไหมครับแค่เอา นะครับอย่าง1 2 3นะครับ dot กับ2ลบ1ลบ2ก็คือเอา1นะครับเขียนให้ดูหน่อยแล้วกันนะครับ dot กันก็คือเอา1มาคูณกับ2นะครับบวกกับ2คูณลบ1นะครับ แล้วก็บวกกับ3นะครับคูณลบ2นะครับ ก็จะได้เท่ากับลบ6ตรงนี้นะครับ ได้เท่ากับลบ6ส่วนขนาดนะครับก็จะได้เท่ากับ 11.22 นะครับขนาดของเวกเตอร์ A คูณกับเวกเตอร์ B นะครับลองกดเครื่องคิดเลขดูนะครับหารกันก็จะได้เท่ากับลบ 0.53 นะครับ ลบ 0.53 cos เซตาเท่ากับลบ 0.53 คราวนี้ เราอยากจะหาว่า มุมเซตาเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับนักศึกษาก็กดเครื่องคิดเลขดูนะครับ กดเครื่องคิดเลขไปนะครับ arc cos ของลบ 0.53 นะครับเท่ากับ 122.31 องศานั่นเองนะครับ บางคนอาจจะได้ไม่ตรงกับอาจารย์ก็ นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับ อาจจะเกิดจาก error จากการปัดเศษอะไรก็แล้วแต่นะครับ ไม่ต้องตกใจ แต่ว่าสำหรับบางคนนะครับอาจจะได้ คำตอบจากการกดเครื่องคิดเลขนะครับเป็นมุมเรเดียสเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะครับอันนี้ต้องระวัง นะครับ ถ้าคนไหนได้คำตอบมาเท่ากับ 2.13 นี่แสดงว่าหน่วยของมันเป็นเรเดียสนะครับ วิธีการทำยังไงนะครับ แปลงเรเดียสให้เป็นองศาก็คือนะครับ ก็คือเอา 2.13 เนี่ยนะครับ ไปคูณกับ 180 องศา หารด้วยพายเรเดียสนะครับ คุณก็จะได้ 122.31 องศานะครับ เป็นคำตอบนะครับ ถ้าตอบว่ามุมเท่ากับ 2.13 องศานี่ผิดเลยนะครับ ต้องระวังให้ดี